มชุดม <ider Stadium> ีชุดมันต่างแลมันหอมนะแต่ว่าใส่ชุดทัดนลี้ยงมีอนหนูี่หมูแตตานีมากเลยใอ้ชุดก็มรอนะบรรยากาศมากนะไทยรั เมาดอกมาดอกสดเดิลมันโลจินโจินเขาดอกไก่สดแท้ี่กิุนแบนแล้วพามันแล้วมีแววมีแววมันแรงตาไก่แดงมันตะวันค่ะโอ๊าเล่นอะไรกันนี่ยคไก่ดตะวันตปูเนี่ยตาปูเนี่ เยขาหลักแม่ตังหารเออหลักเิ้นแหมเนาะป้อมจ้าสนน้บ้นบ่มองหน้าเลยอ่ะก็เดินไปเดินพี่คารเราเกะแน่นอนมันเน้นมันเน้นต้อาจะเสืออะไรโอ๊ะ้องไกคนถัดไป ไอ้แล้วันสาวจะก่อนไอ้แล้วเขาจะมาแย่งคมมากนีล่ะโอ้ตามโจดเลยมื่อชายนสยีใจง่ายอี่ลอนกันอยู่นี่าเฮ้ยชิบสวยว่ะ รอบมันท่านี้่าบายอ๊ที่ใส่เขามเามันฟนใช่ถาจอกันอะไอ้ฝรั่งเศสชอบใส่ แต่งงามคสรุปวนนี้นลาบบ้างบ้างนะหรือวันเดียวกัที่ใส่บนหัวหวานเนาะแห่งคงง่ายีนไหงอนดีแล้วนะงอนตุกป่องเลยอ่ะงอนดีมากง่า